สวัสดีครับ SirapopLive นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Hardware Wallet อีกตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า Tangem ครับ เป็น Hardware Wallet ชนิดการ์ดนะ ก็เป็น NFC เชื่อมต่อด้วยระบบ NFC ก็เพื่อนๆสามารถใช้ตัวเนี้ย Connect กับ Wallet ในแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้นะ ก็สะดวกเราไม่ต้องจำ 12 คำ แล้วก็เราสามารถใช้ NFC แตะกับโทรศัพท์เราได้เลย แล้วก็ Access ใน Wallet ของเรา ก็เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการติดตั้งแล้วก็ตั้งค่าการ์ดต่างๆนะ มันจะมีอยู่ 3 การ์ด ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Google Play Store ก่อนเลยนะครับหรือว่าจะเป็น App Store ก็ได้ ก็เข้าไปก็พิมพ์คำว่า Tangem นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวแอป Tangem Crypto Wallet ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นสีขาวๆนะ เพื่อนก็ดาวน์โหลดมาเลย เดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้าแอปไปได้เลยนะครับ มันก็จะมี Term of Service เราก็อ่านแล้วก็กด accept ไป โอเค ตอนนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าเริ่มต้นแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มสแกน Tangem กับ Order Tangem นะ ก็ในเมื่อเรามีการ์ดตัวนี้อยู่แล้ว เราก็สแกนไปได้เลยครับ โอเค เมื่อเราสแกนแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าให้ผมเปิด NFC นะ พอดีว่ายังไม่ได้เปิด ก็กดโอเคไปได้เลย ก็เปิดอย่าลืมเปิด NFC กันก่อนนะ มันจะอยู่หลังโทรศัพท์เราอะโอเค เราก็กดสแกนไปอีกรอบนะครับ ทีนี้ก็เอาการ์ดของเราไปแตะด้านหลังตัวเครื่องนะ มันก็จะconnect กับ NFC แล้วก็ล็อกอินเข้าไปครับ พอ connect แล้วเราก็ต้องพิมพ์ access code นะครับ ก็ access code ของ Tangem มันก็เหมือนกับเป็นรหัสผ่านนะ เข้าตัว hardware wallet ตัวเนี้ย เราก็ต้องจำให้ได้ ทีนี้ผมเคยสร้างมาก่อนแล้วนะ ตัว access code อ่ะ ผมก็สร้างรหัสไว้แล้ว ตอนเพื่อนๆ set up ครั้งแรกเพื่อนๆก็ต้องเซต access code แล้วก็จำให้ได้นะ ก็จะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรอะไรก็ได้ก็กดเข้าไป แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแบบตอนที่เราลืมโค้ดอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมสอนอีกที ตัวนี้มันก็จะบอกเป็นเหมือนกับรหัสของการ์ดนะ เนี่ยผมก็จะมีการ์ดตัวนี้อยู่ เราก็เอาการ์ดใบเนี่ย คือในการ์ดอ่ะมันจะมีตัวเลขบอกอยู่ ใช่ ตรงด้านหลังการ์ดนะ ด้านหลังการ์ดมันจะมีตัวเลขบอกในแต่ละใบ เนี่ย ตัวนี้ผมก็มีนะ มันจะแตกต่างกัน มันจะมี3ใบ เลขก็จะต่างกัน มันก็จะเหมือนกับเป็น Hardware Wallet อันเดียวแต่มี3การ์ด 3 กุญแจนะ โอเคก็ ผมก็แตะ NFC ด้านหลังเครื่องนะครับ ตามที่มันบอกแตะค้างเอาไว้ รอให้มันสแกนเสร็จก่อน โอเค ตัวนี้มันแจ้งผมว่าwallet ถูก activate ไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็บอกว่าโอเคใช่นะ ก็ this is my wallet ไปพอดีผมโหลดแอปมาใหม่ uninstall แล้วโหลดใหม่ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ โอเคครับ เมื่อเข้ามาก็มันก็ให้ตั้ง biometric นะ สแกนนิ้ว สแกนหน้าอะไรผมไม่เอาก็กดกากบาทไป โอเค อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ผม add เอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา overview ของ Tangem นะ ก็จะมี wallet ของเรา มันก็จะบอกว่ามี 3 device แล้วก็บอกมูลค่าของเหรียญที่เรามีนะ ผมก็ add เหรียญ Bitcoin Ether อะไรไว้ตรงนี้ มันก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ ฟีเจอร์มันก็ buy ได้นะ sell ได้ แต่ว่าไม่แนะนำ มันไม่ค่อยดีอยู่แล้ว พวกนี้มันไม่ค่อยมีใครใช้ swap ก็มีนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนใช้ เพราะว่ามัน rate ไม่ดี ส่วนใหญ่จะเอาไว้เก็บมากกว่า เนี่ยครับ swap เราก็ผมลองทดสอบ swap ดูนะ Ether USDT อะไรเงี้ย .01 เนี่ย มันก็จะได้ 34 USDT ก็เนี่ยมี rate จาก OKX 1 in อะไร rate มันไม่ค่อยดีนะ เราก็มาเช็คดูได้ โอเค เดี๋ยวผม ไปที่ sell มั่ง sell มันก็มีนะ แต่ผมไม่แน่ใจมันจะขายใคร มันลิงก์ไปเว็บนอกนะ ผมข้ามไปเลยดีกว่า ทีนี้ก็ไปดู setting นะครับ setting ก็กด 3 ปุ่มด้านบนนะ มันก็จะมาที่หน้า setting มันก็จะบอกว่า wallet เรามี 3 device ก็คือ 3 การ์ด แล้วก็จะมีWallet Connect นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในโอกาสต่อไป Wallet Connect ก็คือใช้ wallet hardware wallet เราอะต่อกับพวก DApp นะไอพวกแอปเว็บ 3 อะไรพวกเนี้ยในแบบในเบราว์เซอร์ เดี๋ยวเล่าให้ฟังวันหลัง โอเค ตอนนี้ก็ ไปที่ setting นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อีกอย่างหนึ่งคือในแต่ละเหรียญเนี่ยเราก็ลองคลิกเข้าไปนะ มันก็จะมีให้กด receive send เหมือนกับ hardware wallet ตัวอื่น ผมจะลอง search ดูนะ search เป็น อะไรดี XRP แล้วกัน อันนี้ผมลอง add ก่อน ผมยังไม่มีนะ ผมก็ add เข้าไป ก็เลือก network ของมันนะ ก็ผมเอาเป็น main แล้วกัน อันอื่นไม่ค่อยได้ใช้ พอเลือกปุ๊บ เราก็เอาการ์ดเราอะมาสแกนครับผม ด้านหลังเพื่อยืนยันว่าเราจะ add เหรียญนี้เข้ามาสู่ wallet เรา โอเค ถ้ามันบอกว่าเนี่ยให้สแกนเราก็สแกนนะ ค้างเอาไว้ มันก็จะให้เรา ใส่รหัส access code อีกทีหนึ่ง พอใส่รหัสก็ต้องสแกนอีกทีหนึ่ง เพื่อยืนยันนะ การ์ดอันนี้สำคัญมาก โอเค success ละไหนผมขอเลื่อนมาดูไม่มีอะไรนะ ไปดูที่หน้า home ใหม่ โอเคมาแล้วนะ XRP เราก็จะมี address ของเราที่เป็น network เนี่ยกด receive ได้นะ ผมขอ back กลับไปก่อนลอง Arbitrum ดูนะ ก็ search คลิก add profile Add layer network ของเรา กด back ก่อน มาละ เพิ่งทำเมื่อกี้เพิ่งยืนยันไปมันก็จะไวนะ เพราะว่าเราเพิ่งสแกนการ์ดไปเนี่ยพอมากด receive มันก็จะโชว์ QR กับ address มาดูมันก็มี send นะ มี buy แต่ไม่รู้ buy มันไป buy จากไหน เดี๋ยวลองดู ก็ buy จากเว็บนอกนะ ไม่ค่อยดี ไม่แนะนำโอเค send send ก็คือส่ง อันนี้ผมไม่มีก็ข้ามไปนะ แต่ทีนี้ไม่มีอะไรผมลองออกจากแอป แล้วก็ลองใช้การ์ดอีกใบหนึ่งในการ access นะ เข้ามาใหม่ ก็คลิกสแกนนะครับ แล้วเราก็เอาการ์ดเนี่ยแตะ NFC ไว้ แตะค้างไว้แป๊บหนึ่งให้มันสแกน ในกรณีที่เราลืมรหัสนะครับ หรือว่าเราแบบจำรหัสไม่ได้อะไรเงี้ย เราเข้ามาใช่ไหม เราก็กดสแกน แล้วเราก็กดที่ forget your code คือรหัสมันก็สำคัญนะ แต่ทีเนี้ยมันลืม คือการถ้าเราลืมอ่ะ เราต้องมีอีกใบหนึ่งโอเค ทีนี้ผมก็เข้ามาละ มันก็ให้พิมพ์ access code ใหม่นะ พิมพ์เลย ก็เลือกไป อะไรก็ได้นะ โอเค เมื่อเสร็จก็ confirm continue มันก็จะบอกว่าreset access code ของ current card current card มันก็คือการ์ดใบที่เราแตะเมื่อกี้ เราก็กด continue ไปนะครับ มันก็ให้เราเอาการ์ดแตะ NFC เหมือนเดิมนะ ทีนี้ต้องแตะค้าง มันจะนับถอยหลัง long tap เนี่ยมันบอก คือถ้าเราเอาออกเอาเข้าอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้ มันจะนับใหม่ เราต้อง long tap ยาวๆเลย เดี๋ยวมันจะนับถอยหลังเอง รอมันจนกว่าจะ complete อ่ะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ย คือเราต้องเอาการ์ดอีกใบหนึ่งใบไหนก็ได้นะ มันมี3ใบอ่ะ ใบที่2ใบที่3อะไรก็ได้ สักใบหนึ่งมา tap เพื่อยืนยันอีกที ในการ reset access code ของการ์ดใบนี้นะ สมมติการ์ดใบที่ผมใช้เนี่ยเป็นใบที่1แล้วกัน ผมจะเปลี่ยนรหัสอ่ะ ผมต้องมีใบที่2หรือ3ก็ได้อันหนึ่ง ผมก็เอาอีกใบหนึ่งมานะ แล้วก็แตะเข้าไปที่ด้านหลัง กด continue แล้วก็แตะยาวเหมือนกันนะ 15 วิ รอไงโอเค เมื่อแตะก็ยืนยันนะครับ ทีนี้มันก็ให้เราแตะการ์ดใบที่เราจะเปลี่ยนนะ ที่เราเปลี่ยนรหัสก็เอาการ์ดใบแรกมาอีกทีหนึ่งโอเค ทีนี้มันก็บอกว่า successful แล้วนะ จากตอนแรกที่เราจำรหัสไม่ได้ ตอนนี้เราก็ใช้รหัสที่เราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เข้าใช้งาน กดโอเคไปครับ โอเค ก็ลองแตะไปนะ ลองใส่รหัสเก่าดู ก็แตะ ไม่ได้นะ รหัสเก่าผิดละ ต้องใช้รหัสใหม่เมื่อกี้ โอเค เข้าได้นะ ก็ไม่มีปัญหา ก็เข้ามาก็จะเจอหน้า Overview ของเราเหมือนเดิม ก็มีเหรียญที่เรา add เอาไว้นะ ลืมไปเข้าไปที่ Setting ตรง Manage Token ตรงเนี้ย มันก็สามารถเพิ่มเหรียญได้เหมือนกันนะ ก็กด Search แล้วก็บวกไป ทำได้เหมือนกัน แล้วเราก็ต้องแตะยืนยันกด Access Code เหมือนเดิม แล้วก็ Forget Wallet Forget Wallet ก็คือลบ Wallet ตัวนี้ออกไปตอนเข้าแต่ก็ไม่ต้อง forget หรอก ยังไงเราถ้าใช้การ์ดใบนี้มันเข้ามามันก็เจอเลยไงโอเคกลับไปที่หน้าแรกนะ ผมลองออกดู แล้วก็ลองใช้การ์ดอีกใบหนึ่ง การ์ดใบที่2ดูนะ ดูว่ามันจะเป็นยังไง การ์ดใบที่2รหัสมันจะไม่เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้นะที่เราเปลี่ยน ก็แตะเหมือนเดิมครับ แท็บมันเปิด NFC ก็เข้าได้เหมือนเดิมนะ เวลา send เวลา swap อะไรก็ใช้การ์ดเหมือนเดิม ก็ผมจะมาสรุปนะก็คือไอ้ Tangem Wallet เนี่ย มันก็เหมาะกับคนที่อยากได้ Hardware Wallet ที่ไม่ต้องจำ 12 คำ seed phrase ไม่ต้องจด ไม่ต้องมี backup อะไรทั้งสิ้น ก็คือมีแค่การ์ดของมันแค่ 3 ใบนะ ก็คือหลักการก็คือการ์ด 3 ใบเนี่ย access wallet เดียวกัน คุณมี1 wallet ในนั้นคุณจะมีกี่เหรียญก็ได้ แต่แต่ละการ์ดอะสามารถเข้าไปใน wallet นั้นได้ คุณจะเอาไว้ที่ญาติที่ไหนก็ได้ที่แบบปลอดภัย แล้วก็ access code แต่ละการ์ดไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนนะ สมมติคุณเอาไปไว้ที่พี่น้องอะไรเงี้ย ก็เขาก็ตั้งรหัสจำรหัสของเขาได้ แต่ถ้าเขาลืมหรือใครบางคนลืมเงี้ย มันก็ต้องใช้การ์ดอีกใบหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะ ที่จะมารีเซ็ตรหัสเขาได้ หลักๆก็คือต้องเก็บแยกกันนะ แล้วก็ห้ามทำหาย คือถ้าการ์ดนี้หายเนี่ย จบครับ คุณก็ access อะไรไม่ได้อีกแล้ว แต่ถ้าลืมรหัสผ่านยังทำได้ ถ้าการ์ดหายเนี่ย recovery ไม่ได้ มันไม่มีละ ซื้อใหม่มันก็ไม่ใช่การ์ดเดิม ก็คือห้ามหาย ห้ามตกน้ำไฟไหม้หรืออะไรเงี้ย ถ้าหายก็จบ แต่มันต้องหาย3ใบไง ประเด็นคือ3ใบ คุณก็ต้องเก็บในที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะของคุณ3ที่ แล้วก็รหัสก็ไม่เหมือนกัน3อัน อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Tangem นะ มันก็ใช้ NFC ก็เชื่อมต่อได้เลย แล้วก็อาจจะพกพาสะดวกด้วยมันเป็นการ์ดเนาะ ความแข็งแรงคงทนมันก็มีปลอดภัยสูง ก็มีเก็บคริปโตได้ทุกอันนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับ Tangem Wallet นะ ก็ยังไงลองหามาใช้ดูสักอันหนึ่งก็ได้ ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรคลิปหน้ามาแนะนำหรือมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ